السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ในคืนนี้เราก็จะมา อิรอบกุรอานกัน นะคือจะอิรอบใน ซูเราะห์อันนะบะนะนะในตอนที่สองนะครับ แต่นี้จะเรื่องตอนที่สองนะคือตั้งแต่อายะห์ที่ นะที่สองที่สามอ่า อ่า ทีนี้คือ มันบอกว่า อานินนะบะอินอาซีมอัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูนคืออายะห์นั่นแหละนะสองอายะห์ด้วยกัน ทีนี้ก็มาถึงว่าอันที่สองเพื่อต้องการที่จะให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะแต่หากว่าเราเรียนรู้อัลฮัมดุลิลลาห์แสดงว่าเราอ่านกุรอานนั้น นะเราก็จะได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะตามที่เราเรียนรู้มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือ นะเราก็เรียนรู้ไปแล้วก็อัมมายะตะซาอะลูนคือมาถึงอิรอบปันปรือแบบไหนอย่างไร นะคือ ทีนี้เราจะเรียนต่อนะเกี่ยวกับเรื่องการอิรอบ อิรอบเพื่อต้องการที่เราจะได้นะค่าตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานนะ อินนะกะลาตุคลิฟุลมิอาดนะเราอ่านเพื่อใช่ไหม แต่ที่ฐานั้นโอ้อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ไม่ผิดสัญญาในเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้สัญญาอะไรเอาไว้ในอัลกุรอาน ย่อมแสดงว่านั้นคือเป็นสัจจริง ว่านะแต่นบีได้ยืนยันเลยในอัลกุรอานยืนยันและเหมือนกันบอกว่าว่า ว่ามายังติกุอิลลัลลอฮ์วะ อิลลาวะฮยูยูฮาไม่มีสิ่งที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไปนั้นเว้นแต่เป็นสิ่งเป็นความจริงต่างเพเป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่างเพเลยแต่อันเราจะเข้าใจหรือฟังวันนั้นได้นะ นะอยู่ที่การที่เราเรียนใช่ไหมเรา เอ็ม เอ็ม โอ้ใบดีเนาะ อาลียะเอ็ม เอ็ม ได้ยินชัดไหม ทีนี้ก็คืออายะที่สองเนาะ อานินนบะอินอาซิมอัน นะอันนั่นคือเป็นฮุรุฟญาต นะฮุรุฟญาตก็มันมีอยู่เก้าตัววะฮิยามินวะอิลาวะอันวะอาลาวะฟีวะรุบบาบีกาลีตามแหละในหนังสือมัตันจุรุมีฮ์ว่าปนั้น นะทีนี้มาตันยูเมียเราก็จะต้องจำเหมือนกันแหละ นะคือมาถึงบางคนบอกว่าเอ๊ะครูนครศรีธรรมราชไม่จำมาตันนู่นมาตันนี้จำมันก็เลยแต่มันไม่เชื่ออวดดอกนะไม่ใช่ปนั้น ไม่ใช่ยี่อวดนะปนุปนี้ดอกแต่จำนะคือมาตันยูเมียนั่นต่างแลมเขาไม่นั้นเล่เขาไม่เล่นกันเลยมาตันบิโนก็เหมือนกัน นะคือมาถึงว่าถ้ามานะถ้ามาจึงไม่ละอาลียะ นะก็เลยจิตโซ่โทเหมือนกัน อันก็คือฮารุฟุจาเดนเป็นฮุรุฟญาตนะเป็นฮุรุฟญาตฮุรุฟที่บังคับให้อิเซมนั้นอ่านสระข้างหลัง นะก็ฮุรุฟญาต มาบนียนที่นี่ฮุรุฟญาตในทุกๆฮุรุฟนั้นมันเป็นคำที่บิโน เป็นคำที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายของคำนั่นก็มาบนียน อาลัสสุกูนคือบิโนบนสุกูนอานินนบะอินอาซีมโหบันเพื่ออ่านสระข้างหลังล่ะนะแต่จริงมันคือเดิมของมันอัน นะบิโนบนสุกูนแต่ที่มันอ่านสระข้างหลังมันพูดอัลลซี นะฮุริกาอิลันกัสรี นะที่ว่ามันอ่านสระข้างกัสรอ นะที่มันอ่านกัสระกัสรอฮุริกานะที่เขาอ่านกัสรอนั้นมันอ่านเพราะมัน มันห้ามจากการอ่านตาย อัน นะทีนี้อันคือมาถึงไม่อ่านตกลงว่าตัวนู่นก็ตายตัวอาลิฟก็ตายตัวลามก็ตาย แล้วก็ตัวนู่นอีกอะไรสับปูนก็ตายเหมือนกันนั่นตายหลายตัวที่มาเป็นแบบนั้นแล้วแสดงว่าตัวแรกจะต้องวาญิบจะต้องอ่านใบข้างหลัง นะคืออานินนบะอินอาซิมนะแบบนั้นเลยแต่ว่าอันเป็นผู้ละอันอันอันอะไรนะอ่านไปถูก ตกลงว่าตัวตัวที่อยู่ข้าง ข้างหน้าก่อนน่าจะต้องอ่านสระ ข้างหลังนะคืออานิน พอได้ละที่บาบางหลังนั้น ลิติโกอินซากิไนนี่เพราะมันพบกัน เพราะมันพบส่งสุกุล นะส่งสุกุลคือหมายถึงว่าตัวนู่นก็ตายตัวอาลิฟก็ตายตัวลามก็ตายอันนั้นคือหมายถึงเป็นสามตัวดูมันมีการที่อ่านตายเมื่อปนั้นตัวแรกวาญิบจะต้องอ่านข้างหลัง คือมันจะอ่านนั่นดูอ่านอ่านอ่านนี่อย่างเดียวนะเพราะนั้นนั่นคือตามบริตามวิชาที่เราเรียนมานะทีนี้วิชาที่เราเรียนนั่นคือมาตันยูมีมาตันบิโนนี่ นะคือไว้นี่คือบอกว่าวาญิบจะต้องรู้จะต้องรู้ความแต่ใครก็ตามที่ว่าจำมาตันบิโนเมและมาตันบิโนพอไม่ต้องแบบนะ แล้วก็จำอัลลุกอกันนะก็บอกว่าอะไรอัลแล้วก็มุสมัดบาวีนะพอแล้วไม่ต้องแบบนะตอนนั้นก็พอลุยแล้ว นะเลือกกินแล้วเลือกใช้แล้วจริงไหมละอุไรรัตนะแต่พ้น ทีนี้เมื่อเป็นแบบนั้นละอันนะให้เราอิรอบแบบนั้นเลยฮารฟุจารินมบนียุนอาลัสสุกูนีอัลลซีฮุริกะอิลัลกัสรีมันอัน นะ ลิอิติกออิสซากินัยนีนะแต่ละอันแต่แบบนั้นก็ไม่ฟื้นแต่เราอธิบายภาษาไทยก็ไม่ฟื้น นะเราเรียนภาษาไทยนะเราอยู่ประเทศไทยจะต้องเรียนภาษาไทยแบบนั้นแหละ ต่อไปอัลบินาอี อัลบินาอีก็คือเป็นอะไรล่ะอิสมุมัจรูรเป็นอิเซมที่ถูกอ่านญาต นะอิเซมที่ถูกอ่านบาริสข้างหลังเพราะอะไรบังคับคืออ่านบังคับนะบังคับอันนะเป็นตัวที่บังคับนะคือมาถึงอัน นะอัลอัล นบะอีนะนบะอีก็คืออะไรล่ะวะอะลามะตุจัรฮิอันกัสเราะห์และเครื่องหมายญาตของมันก็คือกัสเราะห์ นะกัสเราะตีและเครื่องหมายญาตของมันคืออันกัสเราะห์คืออะไรล่ะอานินนบะอี นะ คือเขาถามนบีนะเขาถามว่านะอันอัมมายะตะซาอะลูนจากบรรดาสิ่งที่เขาถามนะเขาเหล่านั้นถามถามอะไรล่ะนั่น นะคือเขาถามนะอัมมาคือมาถึงจากสิ่งที่เขาเหล่านั้นถาม นะถามอะไรล่ะอานินนบะอินอาซิม จากเรื่องราวที่ นะใหญ่ๆเรื่องราวที่ใหญ่โต นะอาซิมอาซิมคือใหญ่โตนะเป็นนั่นแหละคือวันนี้ถามเรื่องเรื่องใหญ่ๆต่างปีนะถามเรื่องไรนั้นเล่ตัวเดียวนะบริตันตึงไม้เดียว นะคือนี่ผมมาตึงส่งอายาตโปเล่ นะมันก็โปแล้วนะเลือกกินเลือกสดับเรานะคือมาตึงว่าบัตมูโลเรียนก็เดียวกี่ไม่ละอุไรรัต อัลอาซิมก็คือเป็นอะไรล่ะนะตุน นะนะตุนมัจรูดมัจรูรุนคือมาตึงเป็นนะอาต นะอาตคือมาตึงอะไรเป็นสิฟาต นะเป็นลักษณะของนาบะเอ็นคือมาตึงว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต นะที่ใหญ่โตนะเป็นเรื่องราวนาบะเอ็นคือมาตึงแต่หากใครต้องการที่จะเล่อะไรอะไรที่เรื่องราวทั้งหมดเดียวในที่บรรดาคน มุสลิกินอาหรับ นะว่าคนอาหรับคือแต่สมัยนบีนั้นเขาถามเรื่องอะไรแล้วนั่นคือข้อที่เรื่องใหญ่ๆนะคืออันนี้เป็นยังเป็นอะไรนะอาตมัจรูร วะลามะตุจัรฮีอันกัสเราะห์ที่นี่เครื่องหมายญาตของมันตรงนั้น เครื่องหมายที่อ่านสระข้างหลังตรงนั้นคืออัลกัสรอที่อ่านกัสรอเพราะอะไรล่ะเพราะมันเป็นอิเซมมุฟรอด ไม่ใช่ต้องเรียกตรงนั้นคือเพราะมันเป็นอิเซมมุฟรอดคือนบะอีก็เหมือนกันเป็นอิเซมมุฟรอด นะคืออานินนบะอินอาซิมอาซิมี แต่เป็นญะมออื่นก็ว่าไปแต่นี่คือเป็นอิเซมมุฟรอดอ่านกัสรอมันอ่านญาตโดยกัสรอนะเพราะนั้นเลย ตกลงรู้ความไหมล่ะ ก็ไม่รู้ความ บอกแบบกัน นะก็เริ่มไม่รู้ความเล่นคนเดียวมันเล่นร้อยเลยนะแต่ว่าเล่นสองคนนะยิ่งดีสองคนสามคนนะถ้าบังเลยไม่ใช่เลยจริงไหมล่ะนะ อันนั้นคือตกลงว่าอานินนบะอินอาซิมคืออิรอบพนันเลย นะเมื่อกันที่เรา อิรอบมาแล้วคืออัมมายะตะซาอาลูนนั่นยาวนะแต่ว่านั้นแหละยาวก็ไม่พูดเราเปิดแหล่ไล่หุ่น นะเปิดแล้วก็มาถึงเขาว่าพรื้ตีหลังก็มาถึงจำ แต่นี่ความจำแต่นั้นแหละเป็นสิ่งที่ว่าได้อัลอิลมุฟิสดรีบิสลุสซัมซิฟินปะละกี มีวิชาความรู้อยู่ในอกนั้นเหมือนกับมีดวงอาทิตย์ที่อยู่ในจักรวาล นะแจ้งไปหมดเห็นไปหมด พอกล่าวถึงแล้วซาลิกันกิตาบมันสามารถที่จะต่อได้เลยอัลิฟลามมีมซาลิกันกิตาบมันต่อจนกระทั่งว่าได้ นูลอุลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนนั่นแสดงอะไรนั้นแจ้งหมดมันจำล่ะฮะที่ไม่จำละเปล่าเลย นะมันว่าอะไรคนอะไรเหมือนคน นะต้องไม่ได้มาตันนู่นมาตันนี่ขี้ฮกเรามาเด้อ อ่าขี้ฮกนี่ แต่เขาไม่โชว์ดอกนะเพราะนั้น เพราะนั้นดอก นะ มาตั้นกะลุยเลยมาตั้นนู่นมาตั้นนี่คือมาตั้นต่างหมดนะ แต่เขาไม่นั่นดอก นะ อัลลาซีทีนี้อัลลาซีนั่นคืออะไรล่ะอิสมุนมอซูล นะอัลลาซีนี่เป็นอิสมมอซูลเขาเด็ก นะอิสมมอซูลนะอิสมมอซูลหมายถึงว่าจะต้องมีหลังจากมันคือซีลาตและอาอิดนั่นก็เรียกมอซูลมอซูลเลยคืออัลลาซีเป็นอิสมมอซูล ที่อัลลาซีนี่อิสมมอซูลนั่นคืออะไรอัลลาซีอัลลาซานีอัลลาซีนาอัลลาตีอัลลาตานีอะลาอีมามัน ทีนี้ทั้งหมดอิสมมอซูลจะต้องมีอะไรล่ะจะต้องมีซีลาต จะต้องมีอาอิด ซีลาตคืออะไรล่ะคือ นะ อะไรล่ะคือ คือจุมละห์ที่อยู่หลังจากมัน นะอยู่หลังจากมันทีนี้จะต้องมีอาอิดก็มันคืออะไรล่ะคือดอเมติกกลับไปหา นะไปหามันตรงนั้นเลยตกลงวันนี้คือแสดงว่าเวลาเราจะบะฮัสวิชาการจะต้องเอาวิชาปนี้เลยบะฮัสนะแต่ว่าบะฮัสบางๆแรงก็มาถึงไม่รู้ฟังแล้ว อัลลาซีเป็นอิสมมอซูลมับนียุนอิสมมอซูลอัลลาซีอยู่ฮันเลย อัลลาซีไปพบตรงไหนก็อัลลาซีนะอัลลาตีไม่ไม่เป็นอื่น นะเป็นอะไรเป็นคำที่บิโนอัลสุกูนบิโนบนสุกูนอัลลาซีคือตัวยาตายนะตาย ที่มหัลลิจัรินตกอยู่ในสถานที่จัด ที่มหัลลิจัรินคือตกอยู่ในสถานที่จัดนะเตนคือเป็นนาอาตกันลูก นะเป็นนาอาตอัลลาซีเป็นอะไรมหัลลิจัรินนะเตนซาเนนคือนาอาตตัวที่สอง นะนาอาตตัวที่หนึ่งคืออัลอาซีมแต่ตัวที่สองคืออัลลาซีอย่างนั้นฝนั้นเลย นะตัวที่หนึ่งตัวที่สองที่นะอาตมีคาลูเม็ดในอัลกุรอานได้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมคืออัลเราะห์มานนั่นเป็น เป็นนะอาตตัวที่หนึ่ง อัลเราะฮีมนั่นคือตัวที่สอง เออนั่นตัวที่สองนั่นคือเป็นเหมือนกับตัวนี้เลย นะแต่เราว่าจะต้องไอ้พบให้ได้ตัสรีบให้ได้อย่ารบกันตัสรีบกันแล้วก็แปลตามมันเลย จะแปลเป็นอื่น แต่เราอ่านผิด แปลก็ผิด นั่นเพราะนั้นแต่อ่านถูกแล้วจะต้องแปลตามที่ เราเรียนรู้มาแต่ถ้าเราเราอ่านไม่ถูกผิดว่าโอ้โหบอกอ่านเขารู้ทันที นะก็ว่าไอ้บ้าวนี่อ่านผิดนะก็ไม่ว่าแล้วก็ได้ยิ้มแล้วคนครูครูนั่นก็ยิ้มแต่การยิ้มของครูนั่นแหละกิเลสที่ นะเกิดมาถึงอะไรไม่ถึงว่ามันตักละเลย นะครูนี่ยิ้มอะไรเราแล้วล่ะ อันแสดงว่าครูว่าเพื่อมันไม่ไม่ทักนะครูก็บอกว่ามันให้เกียรติกับอะไรให้กับลูกศิษย์มันนะมันยิ้มตกเออลูกศิษย์คนนี้ นะเก่งเว้ยนะอ่าน อ่านดาวหูก็จับอ่านตัวรบก็จับแปลก็โอ้ร้อยไปนั้นมันยิ้มได้ใช่ไหมแต่พิษก็ยิ้มไม่ถูกกับมันยิ้มไปนั้นเลย การนั้น ลินลินนาลินนาบาเดนาบาอีนะคือเป็นนาอาตัวที่สองให้กับนาบาอี นะนาอาตัวที่หนึ่งนานาอา นาบาอีตรงนั้นนั้น เป็นมันอูด นาอาตามมันอูดนะนาอามันตามมันอูดมันอูดก็มันอ่านบาริข้างหลังมันก็อ่านข้างหลังนะนี่แหละนาบาอินอาซีมีอ่าอานินนาบาอินอาซีมีแต่ว่านู้อ่านว่านาบาอุนอาซีบูอ่าปนั้นเลยแต่ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแต่คนที่เก่งจริงๆนั่นก็ว่าพูดละบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหนึ่ง สองบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมูสอง สามคือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมาสาม มันก็อ่านได้สามวิธี สามอย่างคนที่เข้าใจ แต่คนที่ไม่เข้าใจเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็ฟังว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมูอ่ามันพูดแล้วแล้วนั่นกระตุนั้นเป็นผู้อ่านปนั้นละเอาเขาอ่านได้เพ่แล้วเขาเอรอเป็นล่ะ เออเอรอเป็นนั่นปนั้นเลย นั่นคือเรื่องของมันนะ ต่อไปคือฮุม นะ ดอมีรุมมุงเปอร์เซ็นต์เป็นดอเมที่มุงเปอร์เซ็นต์มุงเปอร์เซ็นต์แปลว่าแยกนะดอเมฮุมนี่คือดอเมฮุมนี่คือนะเป็นดอเมมุงเปอร์เซ็นต์นะคือมาถึงแยกแต่ว่ามุตตะซินที่ติดต่อแต่มุสตะติดนั่นคือ นะยบอยู่นะยบอยู่ใน ฟิอลมาดียบอยู่ในฟิอลอามาดยบอยู่ในฟิอลอะไร ฟิอลมุดอรินะเช่นอะไรล่ะอิฟอันนะอะไรล่ะดอเมมุสตะติดก็คืออันตา ยับอันยับอาลูคือมาตึงตะกเดขึ้นมาเรหัวเพราะนั้นเลยนั่นคือดอเมมุสตะติดตกลงดอเมนั้นมีอยู่สามหนึ่งดอเมมุตตะซินกับมันสองดอเมมุงเปอร์เซ็นต์กับมันตกลงฮุมตัวนี้เป็นดอเมมุงเปอร์เซ็นต์อุดอเมแยก บาบนียุนอะลสุกูนคือบิโนบนสุกูนนะมันฮุมอยู่นั่นแหละไปกันนี่คือฮุมฮุมอยู่นั่นแหละแต่มีเมื่อกี้เราอ่านก็อ่านเพื่อละฮุมเฮมกันยังเราอ่านว่าเฮมแต่เราอ่านว่าอะไรฮุมอ่านยังเหมือนกันนะเรื่องเรื่องของเขาเลยคนกิรอาก็รู้ มันไปบอกกิรอามันลำบากแล้ว ปีมะฮัลลิรฟอินมุบตะดะอิน นะคือหมายถึงว่าในสถานที่อ่านรฟอเป็นอะไรเป็นมุบตะดานะเป็นมุบตะดาคือต้องเป็นมุบตะดามันฮุมตัวนั้นอัลลาซีนะเป็น นะเป็นอาอิดเป็นมัดนะนะตัวที่สองฮุมนั้นเป็นมุบตะดาว่าเฟือนั้น เป็นมุบตะดานี่เป็นเพื่ออีเซมที่อ่านรฟออยู่หน้าประโยค นะคือเพราะนั้นแหละอีเซมที่อ่านรฟออยู่หน้าประโยคก็เป็นมุบตะดาปีมะฮัลลิรับอินมุบตะดา นะมุบตะดาอุนเพราะนั้นเลยนั่นคือเรื่องของมันตกลงว่าอิรอบมังตะ นะจึงมาเรา อิรอบมังนะโอ้นาหูโอ้อะไรนะมุฮัมมัดซากิดนาหูโอ้นามสกุลนาหู นะไม่ฟื้นเลยนะชื่อนะนาหูนะไปเรียนนาหูก็นาหูเลย พีฮีนะพีฮีพีพีเป็นอะไรฮูอาร์ฟูจาเรนเป็นฮุรุฟญาตฮุรุฟที่บังคับให้อิเซมมันอ่านบาริข้างหลังมาบนียนอ่านบิโนเหมือนกันอาลัสกูนีบนสุกูนนะบิโนบนสุกูนพี นะฟีอะไรฟีพายอฟีนะฟายอบาวะฟีนะฟีคือมาถึงบิโนบนสุกูน นะอัลฮาอูคือมาถึงฮานะฮานั้นดอมีรุนมุตตะซินฮานั้นเป็นดอมีรมุตตะซิน อ่าและมุตตะซินนี้บางทีมันติดต่อกับอะไรติดต่อกับฟาอิล บางทีมันติดต่อกับอิสมบางทีมันติดต่อกับฮุรุฟทีนี้ก็หมายถึงว่าติดต่อกับฟาอิลนั้นอิรอบเป็นมัฟอูลุบิ ถ้าติดต่อกับ นะ อิสมนั้นเป็นมุฎอฟุนอิลัยแต่ถ้าติดต่อกับฮุรุฟญาตนั่นคือเป็น อะไรล่ะเป็น มัจรูร ญาติมัจรูรปะนั้นเลยตกลงเราจะต้องจำไหมจำเลยเรามาดู นั่นมันว่าตัวครูไม่คนไม่จำว่า แน่แหละที่ตัวครูคน จำเหมือนกันเลยแต่มันไม่นั่นดอก แต่มันเราเอ๊ะมันเปลี่ยนสักที มุนเปอร์เซ็นต์คือมาถึงเรามาบดียนคือเป็นคำที่บิโนอาลันกัสรีบนกัสรอฟีมาฮัลลิจัรเรนในสถานที่ญาติพีนะโดยการตัวฟีบังคับฟีฮีแต่อาว่าพีฮูนะเพราะอะไรที่มาอาว่าพีฮูล่ะ แต่เอาฟีฮีเพราะก่อนจากมันนั่นคืออ่านสระข้างหลัง นะฟียาพาวะพายาบาวะฟี นะแต่ว่า ลาหูอันนั้นฮู นะลาหูนะลาหูอันนั้นคือไปพูดเลยลาหูอันนั้นคือหมายถึงว่าก่อนจากมันอ่านสระข้างบน อันนี้คือหมายถึงก่อนจากมันตัวยาอ่านตายแต่ก่อนจากมันอ่านบาริข้างหลังข้างหลังก็ลงว่าฟีฮีก็ไม่อ่านว่าฟีฮูนะฟีฮูไปไม่อ่าน เหมือนกันเลยเด้มินฮูก็ไม่ก็อ่านแบบนั้นเนาะ มินฮูแต่พูดไม่อ่านว่ามินฮีล่ะ น่าเกลียด ไม่ใช่มินฮีผมไม่อ่าน นะเพราะนั้นตัวรู้ว่านั่นคือจะต้องรู้ต้องเข้าใจนั่นเพื่อก็อ่านปันนั้นเพื่อก็อ่านปันนี้ นั่นจะต้องเป็นเรื่องวิชานาหูเพ่แล้วนั่น นะทีนี้แต่ถ้าวิชานาหูแต่เพื่อเราให้ลืมเรียนปันนี้เลย เรียนให้ลืมช้าช้านักนักก็ว่าตรงไหนที่ไม่เข้าใจทับปัสอาลูอาซิกอาลิซิกรีอินกุนตุมลาตะลาบุนทุกใจจงถามคนที่รู้ก็ดูแต่แต่ว่าทุกใจไม่รู้ เอาต่อไปตัวสุดท้ายจากอายะที่สาม มุคตาลิฟูนะ เป็นคอบารุนเป็นคอบาตนะเป็นคอบาต เมื่อมีมุบตาดาคือมุบตาดาก็ตัวไหนล่ะคือฮุมเป็นมุบตาดา นะฮุมเป็นมุบตาดาใช่ไหมทีนี้มุคตาลิฟูนะก็คือหมายถึงว่าฮุมนั่นคือหลายคนมุคตาลิฟูนะก็หลายคนเหมือนกันนั่น นะหลายคนเหมือนกันเลยมีว่านู่นอยู่ล่ะ นะเป็นคอบาตมาฟูอุนคือหมายถึงเป็นคอบาตอ่านรอฟอวะลามาตุรฟิฮิอัลวาวและก็หมายถึงว่าเครื่องหมายรอฟอของมันนั่นคือตัววาว นะมุคตาลิฟูนะนั่นรอฟอ นะรอฟอนั่นคือรอฟอนะรอฟูฮูนั่นคืออัลวาวูลิอันนะฮูญามอุนมุซักกะริสซาลิมูเพราะมันนั้นเป็นญามุมุซักกะซาลิม ทีนี้ญามุมุซักกะซาลิมรู้จักตรงไหนล่ะมีวาวนูนอยู่ข้างล่าง ตัวมียานูนอยู่ข้างล่างนั่นคือวาวนูนวาวนูนอยู่ข้างล่าง นั่นคือญามุมุซักกะซาลิมแต่ว่ามีอาลิฟตาอยู่ข้างล่างตาเบนเนาะก็คือเป็นญามุมุอันนัสซาลิม แต่ถ้าไม่มีเครื่องไม้นะวาวนูนไม่มีอาลิฟตากะฮาไมเป็นญามุตักซีดตัวลูกญามุมีแต่ได้มีสามญามุตักซีดกะมันญามุอัสลิมกะมันนะอย่างนี้คือแสดงว่าเราต้องอาลิม นะนั่นอยู่ในอะไรเลยในกิตาบมาตันจุรุมีตั้งเพเลย นะใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราจับเคล็ดไม่ได้ เคล็ดต้องมีและต้องรู้เรื่องนะอย่าให้ลืมนี่ให้ต้องรู้เรื่อง เคล็ดมันเนี่ยได้เราเรียนวิชาปรเอตอัลลอฮ์กูเอื้อนหมดได้โตนูโตนี่โตนั่นเบอร์โตนี่กะลุยเม็ด มาโรนูโตที่คนเป็นพืชแล้วแหละ
เออตัวที่คน
นะโตที่คนเป็นพืชแล้วแหละปนูปนี่แต่มึนอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
ทีนี้ก็เรียนวิชาปรเอตหายแล้วนะเป็นพืชละใครตายแหละ
เออ
แต่ตอนนั้นและใครตายนั่นคือมาตึงเลือกใครล่ะ ปะยังไม่หาปะยัง และมะยังไม่หามะยัง แล้วก็มาถึงว่าใครตายแล้วผัวตายก็ได้เมียแล้วก็มีลูกบ่าวมามีลูกบ่าว แล้วก็มีอะไรเลยล่ะนะมีลูกบ่าวเสร็จแล้วก็มีลูกสาวก็มาถึงเสร็จเดี๋ยวนี้ถ้ามีลูกบ่าวก็แสดงคนอื่นอด คนอื่นไม่เอาแล้วนะชายทั้งหมดที่มาคนไม่เอาแล้ว นะแล้วก็ยิ่งทั้งหมดสิบคนก็ไม่เอาแล้วเพราะอะไรล่ะเพราะลูกบ่าวยัง ลูกชายคนยังเม็ดตรงนั้นนั่นคือวิชาฟอเอสตามนั้นเดิมเลย นะมันจะลำบากอะไรที่ลำบากนั่นคือเราไม่เข้าใจ นะเพราะนั้นนะพอลำบากปนูปนิโตมาดูกีโตมาจะโตกินนู่นกินนี่มาดูโตกินอะไรโตกินอะไรมามั่วมั่วอยู่ตามมันเลยตกลงว่ากูเรียนตั้งนานเรามัดว่า นะแม่เข้าใจไม่รู้เรื่องพอเรียนแป๊บเดียวอ๋อพันนันเด้อ
มาเรียนไม่ถึงชั่วโมง
นะ ฮะ
เรียนไม่ถึงชั่วโมงนึง
เออเรียนมาถึงชั่วโมงเข้าใจอันนี้ก็เหมือนกันเลยวิชานะฮูนะกูอ่านตั้งเล่มนั้นให้รู้จักอะไรก่อนล่ะ
ไปเอง
อีเซมเปเอ็นฮุรุปพอ อีเซมเปเอ็นฮุรุปนี่กูอ่านตั้งเล่มอยู่แถวนั้นเลย
อื
นะให้รู้จักอิสมเป็นแอนฮุรุฟอิสมเป็นแอนฮุรุฟคือเลต่างกันก็เดี๋ยวอื่นอย่าไปเล่ก่อนให้รู้จักตรงนั้นคือหมายถึงว่าเราอ่านวัดดุฮาวัลไลลิอิซาซะจามาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลานะวัดดุฮาเป็นอะไรล่ะตัวว่าวนั้นเป็นฮุรุฟ มาจ้าวัดดุฮาเกิดเป็นอิสมเพราะมีอะลิฟลาม อ่าเพราะนั้นแหละให้รู้จักตรงนั้นก่อน แค่ตักแรงได้จะเอาแฮลิมเร็วๆเอ๊ะเป็นปื้อสักที ไปเจ็บพี่ที่แหละกับพี่ได้เลยมันเกิดมาเล่มเร็วๆมาในแถวนั้น นะ ต่อไป ว่าจุมละตุนมุบตะดาและที่จุมละห์มุบตะดาคือมาถึงฮุมนั้นเป็นมุบตะดามุคตะลิฟูนาเป็นขอบาตตกลงจุมละห์ที่อยู่ในอัลลซีนะฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูนตกลงว่านั่นแหละคือแสดงว่าเรานี่เล่มแล้วนะคือนี่เล่มแล้ว อ่านตรงอายะทับอายะเล่มแล้วแหละว่าอะไรรู้ความเลยอิเซมคืออะไร เป็นคืออะไรฮุรุฟคืออะไรเท่านั้น กูอ่านตั้งเล่มอัลลอฮ์เรียนได้บักแรกๆเนาะนะนี่เรียนให้กับเจ้านะ อิเซมที่อ่านรอฟอมาเอามาเม็ดกูตายเลยนะคือเดียวกูไม่จำ นั่น ต่อไปวัลคอบัรทีนี้คอบัรก็มัน วัลคอบารุลามะฮัลละละฮะและก็มาถึงคอบัรก็มันนั้นไม่มีสถานที่ให้กับมัน นะมุตาลิฟูนะเลแต่มันคอบัรก็มันมาบมาเตไหน นะคอบัรลามะฮัลละละฮะอิรอบละฮะมินันอิรอบีซิลละตุนเมาซูนคือเป็นซิละเขาบซูนก็มันดูโอดูคอบัรดู นะคืออะไรล่ะ ดอเมตฮุมนั้นเป็นเป็นมุบตะดาตกลงว่าทุกๆมุบตะดามันจะต้องมีอะไรศิลา และอาอีดนะศิลาคืออะไรล่ะคือ ศิลาก็คืออะไร คือหมายถึงจุมละห์ที่อยู่หลังจาก ดอเมตนั่นแหละ ตรงดอเมตนั่นกลับไปหาอัลลาซีนะนั่นคือเพราะนั้นแหละตกลงวันนี้คือแสดงว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ในขณะนี้เราเข้าใจดีพอแล้วเนาะนะอย่าให้บากกว่านี้การบากกว่านี้คือมึนนะอาจารย์นี่ก็ไม่รู้ว่า มึนเสียเม็ดปนุปนี้ไม่มึนปลื้อละต้นกระเจ้านะปนุปนี้เด้อ นะปนุปนี้เตือนไม่นั่นล่ะ อ่าเตือนไม่ไม่เรียนให้ดีล่ะบอกว่าแต่ปนุปนี้ดอกนะคือว่าฝากให้พวกเราเรียนตามนี้แล้วเนาะคืนนี้ นะก็หมายถึงว่าอินชาอัลลอฮ์เราก็จะต่อไปนะอายะต่อไปนะปันพื้นนั่นคือหมายถึงเราก็ไปตรงแค่ปะตะอันนี้มินัลลอฮ์การทำช้าๆนั้นคือได้ นะได้พระเล่มห้ามก็ว่านะแต่ว่าทำแคบๆนั่นก็พระกูหักแล้ว ใช่ไหมล่ะหักแล้วพระกูอัลลอฮ์เป็นพื้น อะไรหักคอมันหักนะแต่ไม่ได้แล้วก็หักแล้ว อันนั้นคือแสดงว่าไม่ต้องแคบก็นี่อัลฮัมดุลิลลาห์มีอะไรคือหมายถึงว่าถามได้เดี๋ยวบอกให้นะแต่ว่าไม่ถามก็เพราะบอก บอกไปทุกมากขึ้นไม่ใช่อะไรวันนี้คือพอแล้ววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
หัวมะอะไร